สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่ห้าสิบนะคะ พอดีอ้วนมีนัดกับสาวๆว่าเราจะไปขึ้นเขากัน แต่ยังไม่บอกเนาะว่าเป็นเขาที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงสิบห้านาทียังมืดอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวรอประมาณหกโมงครึ่งถึงจะขึ้นกันได้ แล้วก็อันนี้สมาชิกในทีม มีเด็กน้อยด้วย
เชือกหลุดไหมเชือกหลุดให้ให้
แปะ ขอปิดแป๊บ
อ๋อ
อันนี้พี่จี๊ดนะคะ
ทีหลังลุงเล่น
อากาศเย็นมากเลย
ลุงเล่นนะ
เดี๋ยวเสียงดังพวกนี้แหละเดี๋ยวอีกหน่อยก็แผ่ว
<laughs> หมดแรง สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอ่ะสวัสดีค่ะ งง
เป็นไงคะพี่เอพร้อมไหม
พร้อมมาก
<laughs> น้องนิวพร้อมไหม น้องอ้อมพร้อมไหมคะ หัวเราะไม่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ไปกลับสิบสี่โลนะพี่เอ <laughs> สบายมาก
แค่ก้าวไหม
สบายมาก
แค่ก้าวไหมสงสารน้องแหละ แล้วเดี๋ยว
เราเดินก้าวเดียวเขาว่าสองก้าวเลย
ใช่ใช่ทวีคูณเลยเนาะ แต่เขาได้เปรียบเขาตัวเบากว่าเรา
เขามะกอกเขาจะมีทางขึ้นหลายทางนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญในการนำทางดีกว่าค่ะ เหมือนอย่างกรุ๊ปอ้วนที่ไปเนี่ยก็จะติดต่อผ่านพี่จี๊ดค่ะ สวยในกล้อง ประมาณนี้ อืม เอาไปเดินไปเลยลูก โอ้ดูพระอาทิตย์
ว่า
<laughs>
ให้มันรอดแล้ว
โอ้
ถ้าถ้าฝนตกนี่ทางมันจะแฉะไหม
นิดนึงครับ
หน้าฝนก็น่าจะสวยนะ มันก็จะเขียวๆไปอีกเอออีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับมีฝนมันจะเย็นตา
มันก็สวยอีกแบบ
อืม อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆทองๆอ๋อ นี่ไง ตรงนี้เขากรีดยาง อืมเขาทำขี้ยาง ไม่ได้เก็บน้ำยาง มันเหมือนพอหนาวพอหนาวแล้วมันจะผลัดใบอะไรเงี้ย มันจะเปลี่ยนสี ปกติใบมันจะเขียวเขียวเข้มเข้ม อืมแล้วอันนี้เขา เขาจะเก็บน้ำยาง แต่อันนี้เขาทำขี้ยางมั้ง ปกติมันมันจะเก็บแบบเอาเก็บน้ำยางไปแล้วไปทำเป็นยางแผ่นอะไรเงี้ย ระหว่างทางขึ้นเขามะกอก มีลำธารเล็กๆอยู่ตลอดทาง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้ วิวจากบนเขามะกอก อ๋อ เหมือนเขาขึ้นมากางเต็นท์ มีรถแล้วก็มี จะเป็นจุดชมวิวที่เขามะกอก เห็นไกลสุดลูกหูลูกตาเลย หลายคนพักแรงขึ้นมา ทางเดินก็ไม่ถือว่าลำบากมากนะคะ ทางเดินตอนแรกก็มาทางเรียบ แล้วก็ แล้วก็ค่อยๆชันขึ้นมาเรื่อยๆ พี่ๆเขาเดินขึ้นกันมาก่อน เป็นยังไงบ้างคะสมาชิก <laughs> ตอนนี้ขึ้นมาเกือบถึงแล้ว เป็นไงคะพี่เอ
ดูจากหน้าน่าจะบอกได้ ดูจากหน้าแล้ว
<laughs> กล้องมันไม่ยอมปรับให้เราลงเราต้องปรับมันเอง อืม นี่พักเอาแรงก่อนกินอะไร
กาโนล่าจ้ะ
กราโนล่าเพิ่มพลัง ของกินถือมาเต็มเลย เออวิวที่พี่เอสวยอ่ะ แต่หนูจับภาพจากในนี้ไม่เป็น มันจับได้นะ แต่ทำไม่เป็นอ่ะ
กินออกไหม
ไม่เอา
เมื่อกี้น่าจะที่มีรอกิน
ไม่กินหรอกมั้งคนหนูกินมาก็เยอะแล้วแหละ
อืม อืม
อยากกินของเพิ่มน้ำตาล
ใกล้ถึงแล้ว
ไป
พี่เอถึงเที่ยงหรือถึงบ่าย เหมือน เหมือน เหมือนจะถึงบ่ายเลยนะ
ขาลงเราจะวิ่งค่ะ
รอพี่เดินนะ มีลำธารเล็กๆ ตอนนี้มันไม่มี ไม่มีน้ำ ปกติจะมีน้ำเต็ม มีป่ากล้วย
เราก็ได้แต่ขอนั้นเราบังคับ
อาทิตย์อยากรู้ด้วย
เราก็เต็มที่เท่าที่เราทำได้
อัดวิดีโอ
ไม่ต้องเสียใจผมลูกค้าผมกลัว เดินเข้าบ้านบอกจี๊ดไม่ต้องมาวิ่งแล้วนะ
อืม
เดือดร้อนมากเลยนะ
อร่อยมาก